วิทยาวัฒน์ออกเวรแล้วเนาะเนี่ย
ศัตรูกับผม
อืม
ครับ เป็นศัตรูกับผมครับ มึงจะเป็นศัตรูกับกูมันว่าอย่างนี้ครับ
อืม
เพราะว่าผมก็เอาศัตรูก็ศัตรูว่างี้
อืม
ผมทำก็อยากได้ตังค์ผมครับ
อืม
ผมซื้อถูกแล้วก็ผมก็อยากได้ครับ ผมก็รู้มันผิดกฎหมายแต่ว่าผมก็อยากได้ครับ
อืม คือตอนนี้ไม่ยอมแล้ว
ผมไม่ยอมครับผมไม่ยอมครับ
คือเดินหน้าชนเต็มที่เลยใช่ไหม
ครับเดินหน้าชนครับ
อืม
จะขอให้ได้หมดทุกบาททุกสลึงครับ ผมเรื่องหลานไปเฉยๆแล้วก็
อืม
ตอนค่ำผมไปรับหลานมาก็มาข่มขู่ผมอยู่หน้าบ้านผมเลยครับ
อืม เห็นว่าบ้านก็อยู่ในซอยเดียวกันใช่ไหม
ครับซอยเดียวกันครับ
ตอนนี้วิตกกังวลไงบ้างครับ
ผมก็กลัวลูกหลานผมเป็นอะไรกลัวผมเป็นอะไรไปครับ
อืม
ผมเลยมาแจ้งความไว้ครับ
เออเขาหมายถึงอะไรครับ
เขาก็ บอกว่า ผม เงินก็จะไม่ได้ เงินก็จะไม่ได้แต่ว่า จะได้อย่างอื่นแล้วก็เป็นคู่อาฆาตกัน ในซอย พูดความจริงครับ
อืมตอนนี้เรากลัวไหมตอนเนี้ย
กลัวครับผมกลัวมากครับ
อืม
ผมจะมาแจ้งความครับ
อืม แล้วได้ทางรองผู้กำกับได้ประสานอะไรมาไหม
ไม่ประสานมาเลยครับ โทรศัพท์ผมเปิดทุกวันครับเปิดตลอดครับ
อืม ลุงคิดยังไงถึงมาเปิดเผยเรื่องหวยเนี่ย
ผมอยากได้เงินได้ตังค์ผมครับ
อืมซึ่งเราซื้อ
ที่ผมซื้อ 11,000 บาทครับ
อืม
ถูก ได้ 625,000ครับ
อืม
ผมอยากจะได้ครับ เวลาเขากินผมก็กินไป ทั้งปีครับ
อืม
ลูกเขาเป็นตำรวจอยู่บุรีรัมย์ครับ
อืม
แต่ว่าเขาไปข่มขู่ผมบอกว่าตังไม่ได้จะได้อย่างอื่นเป็นคู่อาฆาตกัน ในซอยครับ
คือข่มขู่
ข่มขู่ผมครับ
รู้ไหมข่มขู่มาจากเรื่องอะไร
เรื่องหวยครับ
อืม ที่เราเอาคลิป
เอาคลิป
ไปลง
ไปลง ว่า ไม่พ่อเขาไม่ได้เกี่ยวกับ ของแม่ครับ
แล้ววันนั้นนะพ่อ
พ่อก็ไปครับไปเคลียร์ครับ
อ๋อคือยืนยันว่าเป็นคนเคลียร์
ไป ครับเป็นคนเคลียร์ครับ
อืม
เป็นคนเคลียร์แบบว่ามีก็ให้เขาอย่างนั้นอย่างนี้เขาคนก็พูดดีอยู่แต่ว่า ลูกเขาไปข่มขู่ผมก็กลัวครับกลัวมากเลยครับ